แล้วเราไม่อยู่รถเนี่ยกันพวกมือบอนได้นะครับผมเพราะบางทีไอ้พวกมือบอนเนี่ย มันเดินมามันบางทีมันอยากนั่งมันก็เปิดเล่น สวยงาม มีกุญแจรีโมทมาให้พร้อมนะครับ สั่งการด้วยมือ <laughs> ไม่ใช่เสียงเดี๋ยวเราไปเหยียบลงท่อหรือเราจอดในที่ที่แบบมีน้ำมีโคลนนะครับ สามารถหลบในการเดินลงจากรถได้นะครับ มอไซค์วิ่งผ่านปุ๊บ ตรงกระจกจะมีไฟสีส้มบอกนะครับว่าเราแล้วอยู่ดีมีรถวิ่งผ่านมาอย่างเงี้ยปุ๊บรถจะเบรกให้เองเลยนะครับผม หน้าจอตรงกลางจะเป็นแบบ Sync 4A นะครับ รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ สวัสดีครับ ผมนิวคา168 นะครับ เป็นที่ปรึกษาการขายประจำโชว์รูมฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะครับ วันนี้เราอยู่กับ WILDTRAK ขับเคลื่อน 4 ล้อ คันที่อยู่ด้านหลังนี้เลย คันนี้ราคาตัวรถเดิมๆ จะอยู่ที่ 1,314,000 บาทนะครับ บวกกับสีพิเศษนะครับ ก็คือสีส้มอีก 10,000 บาทนะครับผม คันนี้แต่งอะไรกันบ้างเดี๋ยวผมพาไปชมกันเลย ก่อนอื่นฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้ตัวผมได้ทำคลิปรถสวยๆ มาให้ชมนะครับผม ก่อนอื่นเดี๋ยวพาไปดูที่ใต้ฝากระโปรงเครื่องกันก่อนเลยครับ ที่เปิดฝากระโปรงเครื่องจะอยู่ทางด้านคนนั่งนะครับผม หรือเมียเรานั่นเอง นี่ เครื่องยนต์จะถูกจัดวางเป็นสัดเป็นส่วนนะครับ ถ้าเราดูดีๆเนี่ยครับจะเป็นระเบียบเรียบร้อยมากๆเลย ตัวเครื่องยนต์เนี่ยจะอยู่ที่ตรงกลางนะครับ เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ไบเทอร์โบ ให้แรงม้าอยู่ที่ 210 แรงม้าแรงบิด 500 นะครับ ไบเทอร์โบก็เป็นเทอร์โบคู่นะครับ เป็นเทอร์โบตัวเล็กก็จะทำงานในรอบต้น ส่วนรอบกลางถึงปลายก็จะเป็นเทอร์โบตัวใหญ่นะครับ เทอร์โบตัวเล็กจะเป็นเทอร์โบไฟฟ้านะครับผม แล้วก็จะมีฝาครอบเครื่องมาให้เป็นฝาครอบเครื่องแบบพรีเมียมเลย เพื่อลดอาการเสียงดังเวลาเรานั่งเป็นผู้ขับขี่นะครับผม ทางด้านเบรกจะเป็นเบรกแบบอิเล็กทรอนิกส์ brake booster นะครับ จะอยู่ที่ตรงนี้จะไม่ใช่หม้อลมเบรกแล้วนะครับผม นี่ทางด้านนี้ก็เป็นน้ำปัดน้ำฝนน้ำ oil cooler เอ้ยน้ำปัดน้ำฝนน้ำ oil cooler น้ำมันเบรกนะครับกรองอากาศก็จะอยู่ที่ตรงนี้นะครับผมพัดลมก็เหมือนที่พูดทุกๆคลิปนะครับ จะเป็นพัดลมไฟฟ้านะครับ ไม่มีสายพานหน้าเครื่องแล้ว เพื่อลดพละกำลังของเครื่องยนต์นะครับผมแบตเตอรี่ก็จะเป็นแบบ AGM นะครับแบตเตอรี่ AGM ก็จะมีแผ่นโครงกิจไฟเบอร์นะครับอยู่ด้านในเวลาเราเอารถไปออฟโรดหรือไปจอดค้างเนินสะพานเนี่ยนะครับของเหลวที่อยู่ด้านในก็จะไม่ ไหลหกมาโดนที่ตัว body รถนะครับ ส่วนท่อแอร์ก็จะอยู่ที่ทางด้านนี้นะครับ จะถูกจัดวางแยกห่างจากตัวเครื่อง Air Force นี่จะค่อนข้างเย็นเย็นเย็นเจี๊ยบเลย หนาวเลยแล้วกัน ใช้คำนี้ ประมาณนี้นะครับผม ไฟหน้าจะเป็นแบบ Matrix LED นะครับผมจะมีลูกแก้วอยู่ 2 ลูกนี่นะครับ จริงๆมี 3 ลูกนะครับ จะมีส่องอยู่ตรงนี้ นี่เขาเรียกไฟส่องกบแล้วกัน เวลาเรา สตาร์ทรถเนี่ย มันจะ calibrate ค่ามานะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทรถให้ดู มันจะเห็นลูกแก้ววิ่งวิ่งวิ่งอยู่นะครับ เราจะเห็นว่าลูกแก้วจะวิ่งเนี่ยครับผมจะทำ calibrate ค่านะครับผมและส่วนไฟที่ผมบอกดวงเล็กๆเนี่ยครับ เวลาเราหักพวงมาลัยเลี้ยวทางด้านไหนด้านหนึ่งนะครับจะติดทางด้านนั้นนะครับเผื่อเวลาเราจะเลี้ยว ส่องผีอะไรเงี้ย มันจะติดทางด้านนั้นนะครับผม ช่วย ส่องสว่างในมุมอับสายตานะครับเดี๋ยวผมลองหักพวงมาลัยเลี้ยวให้ดูทางด้านขวา ขวาติดไหมครับผม เดี๋ยวดูทางด้านซ้ายนะครับก็จะติดทางด้านซ้าย โอเคครับผมประมาณนี้ ส่วนเรดาร์คันนี้มีกล่องเรดาร์นะครับซ่อนอยู่ ใต้นี้เลยนะครับผมนี่กล่องเรดาร์ก็จะทำงานควบคู่กับพวก Adaptive Cruise Control หรือพูดง่ายๆก็คือระบบที่ รักษาความปลอดภัยนะครับก็คือระบบขับเองเบรกเองรักษาระยะห่างเองนะครับผมจะทำงานควบคู่กับกล้องที่อยู่ทางด้านบนนะครับ นี่ คันนี้ยกตัวรถสูงนะครับผมเลยไม่ค่อยถึง เรามาดูกันที่ชุดแต่งกันบ้างนะครับผม part ชุดแต่งก็จะเป็นชุดเหล็ก HAMER รอบคันแต่ผมจะเริ่มที่ฝากระโปรงก่อนเลยจะเป็นฝากระโปรงทรงฟิตนะครับรูปม้าม้าจะทำเป็นสีเดียวกับตัวรถเลย นี่เลย และเรามาดูกันที่กระจังหน้านะครับกระจังหน้าก็จะเป็นทรง FORD นะครับเรียกว่าทรง Raptor ก็ได้ มาพร้อมไฟ mini light 3จุดนะครับเปิดให้ดู ช้าหน่อยนะครับ มาพร้อมไฟ mini light 3จุดนะครับผมเป็นสีส้มเลย แล้วก็กันชนหน้าเนี่ยจะเป็นของ HAMER นะครับรุ่น King Series คันนี้จะเป็นซีรีส์ใหม่แล้วนะครับผมจะมีโลโก้ HAMER อยู่ตรงนี้มาพร้อมกับห่วงสีแดงสำหรับลากจูงนี่ได้เลย2ฝั่ง ส่วนห่วงที่อยู่ติดกับแชสซีรถก็มีมาให้นะครับ นี่แล้วก็ติดกันแข้งเข้ามาให้ด้วยนะครับคันนี้กันแข้งข้อดีก็คือการเศษหินเศษดินมากระแทกที่ตัว รถนะครับส่วนไฟตัดหมอกก็มีมาให้นะครับผมแล้วก็ไฟหรี่ไฟเลี้ยวจะอยู่ในหลอดเดียวกันนะครับผม เรามาดูกันที่ด้านข้างต่อเลยนะครับผม คันนี้ซุ้มล้อจะเป็นแบบหมุดนะครับขนาด6นิ้วก็จะดูโปร่งใหญ่ขึ้นมานะครับผม รับกับตัวล้อที่เป็นตัวล้อขอบ20นะครับผมมาพร้อมกับยางแอมเลยขนาด 33/12.5 R20 และการที่เราเปลี่ยนล้อกับยางใหญ่อย่างเงี้ยยกตัวรถขึ้นเนี่ยเราต้องทำการเปลี่ยนปีกนกนะครับเพื่อลดอาการกินของหน้ายางนะครับคันนี้เลยได้ทำการเปลี่ยนปีกนกเป็นของ YONG นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับโชคเลยนะครับของ Profender ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าเป็น Profender นะครับปรับ8นะครับ สามารถปรับอ่อนแข็งนิ่มได้เลยนะครับอยู่ที่การใช้งานนะครับผม เรามาดูกันที่ บันไดข้างนะครับของ HAMER ก็คือจะเป็นรุ่น Shadow จะมีกันลื่นได้ด้วยนะครับผมนี่ที่เป็นเหมือนกระดาษทรายนะครับ ทำให้เวลาเราขึ้นลงรถไม่ลื่นอะไรครับเผื่อเราพลาดเวลาเราขึ้นนะครับ แล้วก็จะมี ไฟ ใต้บันไดมาให้ด้วยนะครับผม เวลาเราขับรถมืดๆนะครับ อันนี้ช่วยได้นะครับส่องสว่างเผื่อเราไปเหยียบลงท่อหรือเราจอดในที่ที่แบบมีน้ำมีโคลนนะครับสามารถหลบในการเดินลงจากรถได้นะครับ กระจกก็เป็นกระจกปรับพับไฟฟ้านะครับแล้วจะมีกล้องมองอยู่ที่ตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีไฟส่องสว่าง นี่ติดมาให้เลย แหลกหลังคานะครับ ตัวแหลก หลังคาเนี่ยเดิมจะเป็นสีเทานะครับอันนี้ลูกค้าไป ต้องการให้ทำสีเป็นสีดำนะครับก็คือแรปเข้าไปให้เลยแล้วก็มาพร้อมกับ แหลกหลังคา HAMER เนี่ยครับ solar roof มีไฟเทคไหมด้วย ไฟซิ่ง ผมเปิดให้ดู นี่ <laughs> แล้วก็จะสามารถปรับได้นะครับกระพริบช้า กระพริบไวกระพริบทีๆแสบตาไหม <laughs> ก็นิดนึงนะครับ นี่ สวยงาม มีกุญแจรีโมทมาให้พร้อมนะครับสั่งการด้วยมือ <laughs> ไม่ใช่เสียง เรามาดูกันที่ด้านหลังกันบ้างนะครับผม ด้านหลังก็จะติด roll bar เป็นของ HAMER มาให้นะครับผมรุ่น Warrior เรียกว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นยอดฮิตเลยแล้วก็จะมีไฟเบรกอยู่ที่ด้านบนนะครับผม เวลาถอยก็จะมีไฟนะครับ โช้คก็จะถูกจัดวางอยู่นอกแชสซีนะครับผมถ้าเดิมจะเป็น monotube นะครับก็ของเดิมก็ดีอยู่แล้วครับแต่เวลาเรา up size ล้อไซส์ยางเนี้ยการที่เราเปลี่ยนโช้คอ่ะก็จะช่วย ให้ประสิทธิภาพของตัวรถดีขึ้นมากกว่าเดิมอีกนะครับผม ไฟท้ายจะเป็นแบบ Full LED นะครับแล้วก็มี Blind Spot มาให้ด้วยเวลามอไซค์วิ่งผ่านปุ๊บ ตรงกระจกจะมีไฟสีส้มบอกนะครับว่าเรา มันจะอันตรายนะเราก็ขับอยู่ในเลนเราจะได้ไม่ต้องเลี้ยวไปแล้วก็เดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุนะครับแล้วก็จะมีเรดาร์ซ่อนอยู่ในนี้นะครับเวลาเรา ถอยรถ เวลามีรถแบบแนวนี้แล้วกันผมถอยมาแนวเนี้ยปึ๊บแล้วอยู่ดีมีรถวิ่งผ่านมาอย่างเงี้ยปุ๊บรถจะเบรกให้เองเลยนะครับผม สำหรับผมถือว่าปลอดภัยมากๆเลยนะครับผม ส่วนฝาท้ายก็จะเป็นแบบผ่อนแรงนะครับ ค่อนข้างเบาเลยคุณผู้หญิงคุณแม่บ้านเวลาไปจ่ายตลาดก็ เปิดปิดมือเดียวได้เลยนะครับซื้อหมูซื้อเห็ดซื้อไก่เงี้ยถือมาเยอะๆเงี้ยเปิดปิดมือเดียวเลยได้เลยแล้วก็จะมีปลั๊กมาให้ด้วยนะครับผม ปลั๊กจะเป็นแบบปลั๊ก3ตาแล้วก็ power outlet นะครับ อยู่ที่ทางด้านนี้เลย นี่ แล้วก็มี ตัวล็อกฝาท้ายมาให้ด้วยนะครับ มันดียังไงเวลาเราไปจอด ในที่ที่ไม่ใช่ตลาดนัดหรือ ที่ข้างทางแล้วกันแล้วเราไม่อยู่รถเนี่ย กันพวกมือบอนได้นะครับผมเพราะบางทีไอ้พวกมือบอนเนี่ย มันเดินมามันบางทีมันอยากนั่งมันก็เปิดเล่น ขึ้นไปนั่ง อย่างเงี้ยครับคือรถเราบางทีเราก็ไม่อยากให้ใครมา นั่งมั่วซั่วนะครับจะไม่ใช่ญาติพี่น้องหรือเพื่อนของเรานะครับก็จอดก็ล็อกไว้เลยครับผม กล้องมองหลังก็จะอยู่ที่ใต้โลโก้นี้นะครับผม นี่ ส่วนฝากระบะเนี่ย เราจะติด ปึ้งเข้าไปคือครอบ FORD ตัวใหญ่ๆนี่เลยแล้วก็มาพร้อมกับอะคริลิกคำว่า Ranger นะครับผม สวยงามอย่างนี้เลย ส่วนกันชนหลังเนี่ยเราก็ใส่ของ HAMER คันนี้ต้องบอกก่อนว่าชุดเหล็ก HAMER รอบคันนะครับส่วนกันชนหลังรุ่นเนี้ยจะมีห่วงโอเมก้าสีแดงเนี่ยไว้สำหรับลากจูงมาให้2ฝั่งเลยนะครับแล้วก็ติดห่วงบอลเพิ่มมาให้ด้วยนะครับผมนี่ ไว้สำหรับลากเรือ ลากหมู ลากไก่ อะไรก็ได้นะครับแล้วแต่ ที่เราอยากจะลากนะครับเดี๋ยวมาดูกันที่ภายในกันบ้างครับผม ภายในจะเป็นเบาะเดินด้ายสีส้มนะครับจุดเด่นของ WILDTRAK เลยก็จะมาพร้อมทั้งพวงมาลัยเลยนะครับนี่เป็นด้ายสีส้มเบาะก็จะเป็นเบาะปรับ8ทิศทางนะครับเป็นเบาะไฟฟ้า เดินหน้าขึ้นลง เอนดันหลังนะครับ นี่ ก็เป็น push start นะครับไฟหน้าออโต้พวงมาลัยก็สามารถ ปรับได้นะครับขึ้นลงเข้าออก หมุนปุ๊บ เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับก็สามารถ control ได้ที่พวงมาลัยได้เลยหน้าจอคนขับ หน้าจอตรงกลางแอร์แยกซ้ายขวาอิสระหน้าจอตรงกลางจะเป็นแบบ Sync 4A นะครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับแอร์สามารถปรับแยกอิสระ ซ้ายขวาได้เลย นี่ครับสามารถเลือกปรับได้เลย นี่แล้วก็รองรับ Wireless Charger นะครับสามารถชาร์จได้ที่ตรงนี้ได้นะครับ คันนี้จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดนะครับผมให้แรงม้าอยู่ที่ 210 แรงม้าแรงบิด 500 นะครับโหมดการขับขี่ก็สามารถกดไปได้ที่ตรงนี้เลยนะครับจะเป็น 2H 4H 4L หรือเราจะหมุนที่ตรงนี้ได้เลยนะครับผม หน้าจอก็จะบอกว่านี้อยู่โหมดปกตินะ หน้านี้จะโหมดประหยัด โหมดลากพ่วง โหมดถนนลื่นโหมดโคลนร่อง โหมดทราย นี่ สามารถเลือกปรับได้เลยครับผม ทางด้านสัมภาระช่องเก็บของมีมาให้นะครับ WILDTRAK จะมีมาให้ถ้าเป็นรุ่นสปอร์ตลงมาจะไม่มีช่องนี้มาให้นะครับผม ส่วนช่องเก็บของด้านล่างนี่ก็จะมีมาให้ทุกรุ่นอยู่แล้วครับผม นี่ประมาณนี้เลย ส่วนเบาะนะครับจะ นี่ติดคำว่า WILDTRAK มาให้เลยนะครับผมที่วางแก้วน้ำก็มีมาให้นะครับ จะอยู่ทางด้านนี้เลยที่วางแก้วน้ำ เวลาเรากินกาแฟหรืออยากทำอะไรเนี่ย สามารถกดได้ด้วยมือเดียวเลยครับ วางแก้วได้เลยปึ๊ก คันนี้ราคาตัวรถจะอยู่ที่ 1,314,000 บาท ไม่รวมสีพิเศษอย่างนี้นะครับ ถ้าสีพิเศษก็จะเพิ่มอีก 10,000 บาทนะครับผม และก็ไม่ได้รวมชุดแต่งนะครับผม หากใครสนใจยังไงก็ติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์โทร 083-545-9821 นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ